ตราบใดถ้าเรายังไม่มีอำนาจและไม่มีทางที่เราจะออกมาให้ผลประโยชน์ต่อประชาชนนะครับอาจารย์ประชาชนไม่ได้ประชาธิปไตยเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีโอกาสหรอกครับยังไงมันก็ไม่มีโอกาสนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
เขาไม่ยอมให้อ่ะ
ค่ะ
เพราะเขาถือว่าให้กินดีอยู่ดีแล้วนะมันจะปกครองลำบากเท่านั้นนะครับ แต่ ประเทศที่เขาเป็นประชาธิปไตยแล้วเขาไม่ได้มองด้านนี้นะฮะเขามอง
ค่ะ
ไอ้ความเป็นคนเนี่ยมันต้องเท่ากันนะครับ
อืม
แล้วคุณจะ ต่อยอดชีวิตยังไงเนี่ยนะมันก็เป็นสิทธิของคุณ นะไอ้อันนี้ผมก็มีความเชื่อว่าคนเราเนี่ยมันไม่เท่ากัน เพราะนิ้วมือเรายังไงมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
แต่ว่า ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ยนะ เขามีความเป็นธรรมว่าเออ จุดสตาร์ทเท่ากันนะและใครจะต่อยอดกันให้ได้ดียังไงนี่แล้วแต่คุณนะอันนี้ไม่ว่ากันนะแต่บ้านเรามันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ
อืม
ก็นี่แหละครับประเทศที่ประชาธิปไตยเขาเป็นอย่างนี้นะอย่าง อย่างในอเมริกาถ้าเขาก็ ลินคอล์นเขาก็ไต่เต้ามาจากคนจนๆใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
เนี่ย ก็ก็เห็นอยู่แล้วหลายๆประเทศเนี่ยนะแล้วอย่างก็มี บิลเกตอะไรต่ออะไรออกมาก็เกิดจากการต่อยอดชีวิตที่ที่ดีกว่ากันนะเขามีความสามารถอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแต่แต่บ้านเรามันไม่มีนะมันกั้นไปหมดจุดสตาร์ทเนี่ยมันมันไม่เท่ากันนะอาจารย์นะ
อืมที่นิวซีแลนด์นี่ก็ยังถือว่าเป็นประเทศของเครือจักรภพอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเครือจักรภพอังกฤษฮะทั้งนิวซีแลนด์ทั้งออสเตรเลียแคนาดาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในอังกฤษเองเนี่ยเขาก็ เราสามารถอยากย้ายไปไหนก็ได้นะ
อืมแล้วถือว่าเป็นยังมีระบอบกษัตริย์ไหมคะ
เขาถือว่ามีโดยโดยโดยพฤตินัยนะโดยโดยพฤตินัยเนี่ยมีแน่ๆแต่ว่า ประชากรหรือประชาชนเขาเขาไม่สนใจอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับ
ค่ะ
เช่นอะไรล่ะ ไอ้รูปในแบงก์ต่างๆเนี่ยเขายังเอาออกไปหมดเลยครับอาจารย์
อืมอืม
เขาไม่เอาไว้เลยนะ
แล้วตอนเอาออกนี่คนต่อต้านไหมคะ
ก็ผมมาใหม่ๆออสเตรเลียนั่นนะยังมีรูปเต็มเลยนะฟินซิเบตเดี๋ยวนี้ก็เอาเกลี้ยงเลยนะทุกแบงก์เอาออกหมดเลย
อืม
นะเขาเอาออก
แล้วแล้วก็ไม่มีการต่อต้านอะไรหรือว่า
ไม่มีครับไม่มีนะประชาชนเนี่ยเป็นคนเอาเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วใครจะไปบ้างนะครับ
<laughs> ค่ะค่ะ ก็คือมีอย่างนี้ก็ไม่ไม่คือโดยกษัตริย์ของของอังกฤษก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรในประเทศนิวซีแลนด์เลยถูกไหมคะ
ก็ก็ตอนนั้นที่เมืองเพิร์ธนะนะเขาจะไปเพิร์ธเนี่ยแล้วไปไหนไม่รู้เขาขอขอปิดถนน นะ
อ๋อเหรอฮะ
ไปขออะไรไม่รู้
ใครมาฮะ
แล้วประชาชนก็ ประชาชนนานแล้วครับไปตอนนั้นผมก็อยู่นั่นประชาชนก็บอกเอ้ยถนนเนี่ยมันมันสร้างมาจากภาษีของฉันนะ
อ่า
แล้วคุณมาปิดแต่พวกฉันเดือดร้อนเพราะต้องไปทำมาหากินกันนะคุณอยากจะมาจะมาก็มาที่ใครจะไปทำอะไรคุณอ่ะนะปิดไม่ได้ยังไงเขาก็ไม่ยอมให้ปิด
อืม โอ้โห
มันก็ไม่ได้ เขาพูดอย่างนี้แหละ
ค่ะ <laughs> สุดยอด
สร้างสร้างมาจากภาษีของพวกเขาเนี่ยแล้วคุณจะมาก็ไปดิใครจะไปทำไงคุณ
ค่ะ อืม
ฮะ
ค่ะ
เขาก็พูดอย่างนี้แหละฮะ
ค่ะ แล้วแล้วมีความคิดกันไหมคะว่าจะจะออกจากเครือจักรภพไปเลยเป็นประเทศอิสที่เรียกว่าขาดกันไปเลยโดยประวัติศาสตร์ก็ขาดกันได้แล้วไม่จำเป็นแล้วอะไรมีมีคนคิดแบบนี้ไหมคะ
โอ้ยมันปีเก้าเจ็ดเขาเขาโหวตกันไปทีแล้วก็แพ้แบบฉิวเฉียดนะเก้าเจ็ดนะฮะอันนี้มัน โหวตเราจะเอาหรือไม่เอาเนี่ยแหละ
ค่ะ
มีครับอุดมการณ์ความคิดยังมีกันต่อเนื่องจะเอาไม่เอาเนี่ยโหวต
ค่ะค่ะ
แล้วแล้วครั้งต่อครั้งนั้นนะแพ้ฉิวเฉียดนะเพราะคนสูงอายุอยู่แยะนะตอนนี้คนสูงอายุกว่าเก่าเนี่ยก็ก็ล่วงไปเยอะแยะแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันโหวตครั้งใหม่นี่นะ
แล้วมีคนเสนอที่จะโบสอีกเหรอคะมี
มีมีมีฮะคงคงจะไม่นานแล้วแล้วตอนนี้เขาเองนะนะทางทางนั้นเขาเองเขาก็ เวลาเขามานะเขาก็ทำตัวแบบง่ายๆเข้ากับประชาชนได้นะ
ค่ะ อืม
เช่น มีปาร์ตี้บาร์บีคิวอะไรทำบาร์บีคิวก็ไปช่วย ย่างบาร์บีคิวแจกคนเข้ามาเที่ยวอะไรเงี้ยอาจารย์
ค่ะค่ะ <laughs> ใครใครเพิ่งมาคะ
เขา เขาเขาเขาพยายามทำตัวที่เข้ากับประชาชนได้อะนะแล้วก็ทำให้เหมือนเหมือนกับประชาชนไม่ไม่ไม่ทำตัวสูงส่งอะไรนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
นะคุณใส่รองเท้าแตะย่างบาร์บีคิวถือบาร์บีคิวแจกคนงานคนที่มาเที่ยวในงานฉลองนู่นเนี่ยก็ทำนะอาจารย์
แล้วความอ่าการวิพากษ์วิจารณ์เป็นยังไงฮะมีมีทำได้ใช่ไหมฮะไม่ไม่เป็นไร
ได้ทุกอย่างทำได้หมดครับมีภาพการ์ตูนภาพล้อภาพอะไรเนี่ยนะมีหมดนะครับนะล้อในที่ที่
ค่ะ
ที่มันเป็นการ์ตูนภาพตลกตลกอะนะฮะ
ค่ะ
บางครั้งผมก็ไม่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 กล้าออกมาเล่าในอย่างนี้ครับมันมันไม่ดีมีหลายอย่างครับอาจารย์นะ
เพราะถือว่า ครอบครัวกษัตริย์ก็ยังใช้เงินภาษีของประชาชนอยู่เพราะฉะนั้น เขามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาได้หัก เป็นเงินแล้วประมาณคิดเป็นเงินไทยประมาณปีสี่พันล้านเนี่ยอาจารย์นะหักภาษีด้วยนะหักภาษีแล้วก็คงเหลือไม่ถึงอ่ะ แล้วของเราเนี่ยเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อะฮะ
อ่าอ่าไม่เสียภาษีอีกต่างหากก็ไม่รู้อีกเท่าไหร่ซุกเข้าไปตอนสองทุ่มนิวซีแลนด์นี่ต้องเอ่อส่งภาษีอะไรให้กับเครือจักรภพอะไรนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะไม่มีนะคะ
โอ้ผมเคยถาม พวกสสอะไรบางคนเหมือนกันนะเขาก็บอกกันนิดๆหน่อยๆนะไม่มาก
อาจจะเป็นเรื่องของการดำเนินการระหว่างกันอย่างที่พี่ว่าประชาธิปไตยพูดว่า สมมุติว่าเราจะใช้อ่า ไอ้สวัสดิการของผู้สูงวัยเนี่ย retirement เราสามารถจะไปใช้ที่ที่ประเทศอื่นๆมันก็มี มีการดำเนินการร่วมกันเนี่ยก็อาจจะยังยังมีมีการ เอ่อจัดสรรงบประมาณระหว่างระหว่างประเทศอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะหรือเปล่า
ครับครับครับใช่ฮะเราเราอยากจะเลื่อนเราอยากจะเอาเงิน retire เราอยากไปนอนที่นู่นเนี่ยเราโอนไปที่อังกฤษหรืออังกฤษโอนมาที่นี่หรือเราโอนไปออสเตรเลียโอนไปแคนาดาเนี่ยได้เลยครับนะเขาก็ยังมีการผูกประสานกันอยู่พอสมควรอยู่นะฮะ
อืม ค่ะแล้วเขา
อันนี้อันนี้เราก็ว่านะแต่แต่ไอ้ความเป็นเป็นประชาธิปไตยหรือว่ามีเหมือนไม่มีนะฮะมีก็ได้ไม่มีก็ได้เขาเขาไม่แคร์เท่าไหร่เนี่ยเวลามาก็มามาอยากมาก็มามาก็มาก็แบบคนธรรมดาไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็ยังนั่นอยู่นะฮะเขาก็ มันเป็นสิทธิเสรีภาพของเขาแสดงออกนะเขาก็ไปจับมือได้ทุกคนนะไม่ต้องไป
ค่ะ
ไปมีที่กั้นที่อะไรหรือจะต้องนั่งก้มหัวกราบกันอะไรไม่ไม่มีหรอกครับอาจารย์
อืม ค่ะ การให้ความเคารพแบบโอ้โหแบบของไทยเนี่ยเป็นยังไงฮะของเขา
มันมากไปครับมันมากไปครับ นะมัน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 
อืม
มันคล้ายๆเราไป มนุษย์มันมันมันผิดกันมันไม่เท่ากันมันมันต้นต้อยต่ำทั้งทั้งที่เขาก็กินภาษีของพวกเราเนี่ยนะเป็นคนเลี้ยงเขาอะ
ค่ะ
แล้วยังทำแบบนั้นแล้วมันลักษณะแบบนั้นมันไม่ถูกต้องหรอกครับอย่างแล้วกษัตริย์อังกฤษหรือว่าของญี่ปุ่นเขาเขาไม่กล้าทำแบบนั้นแล้วครับนะเพราะเขาพยายามจะปรับตัวให้มันเหมือนประชาชนน่ะ
อืม
นะเขาถ้าเขาปรับตัวเนี่ยเขาอยู่ได้นะแต่เขาทำตัวสูงแบบบ้านเราเนี่ยร่วงไปนานแล้วครับอาจารย์ก็ตะกี้ผมก็ไปอ่านในเฟซบุ๊กเจอเจอนะว่าตำรวจนายร้อยเขาเขาไปจับไอ้คนเมาอะนะคนกินเหล้าเมาขับรถเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาก็ไปเขาก็เอาบัตรข้าราชการชั้นสูงมาขู่เลยนะมึงอยากดาวหลุดไหมหรืออยากดาวหลุดไหมอะไรไม่อย่างงู้นอย่างนี้
<laughs>
อ้อแออ้อแอเนี่ยไอ้ลักษณะแบบนี้มันลักษณะอภิสิทธิ์ชนหรือลักษณะไอ้ ไอ้ระบบไอ้เจ้าขุนมูลนายชัดเจนเลยนะครับอาจารย์
ค่ะค่ะ
แล้วเรามาดูประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างนิวซีแลนด์เนี่ยผมเคยเล่าให้อาจารย์ฟังนะว่าแม้กระทั่งไอ้รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะ ยังโดนจับฮะเขาไม่กล้าเบ่งนะถ้าภาพลักษณ์ของการความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันเบ่งได้อนาคตทางราชการหรือทางไอ้สังคมคุณจะมาเล่นการเมืองนี่เสียเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ารัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะเสาร์อาทิตย์นี่คุณไม่มีคนรับใช้นะคุณไปบ้านเพื่อนไปฉลองเพื่อนที่รักใคร่กันกินกินเบียร์มากไปหน่อยพอมาจุด
อืม อืม
checkpoint เนี่ยมันเกินกำหนดที่เขากำหนดอะโดนนะฮะ
ค่ะ
แล้วไม่กล้าเบ่งนะมันไม่ใช่แบบเหมือนบ้านเราเนี่ยเอ้ยหรือมึงอยากดาวหลุดออกจากบ่าไม่อะไรไม่ไม่มีนะครับอาจารย์
อืม
เขาไม่กล้าเลยนะครับแม้กระทั่ง
อืมพ่อกูเป็นใครมึงรู้ไหมแบบเนี้ยไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีครับพูดง่ายๆถ้าเบ่งนะมวลชนเห็นปุ๊บเดียวเนี่ยความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยของเขามันมันเข้าเส้นเลือดแล้วมันมันอยู่ตัวมันเป็นมาตรฐานแล้วเนี่ยคุณเสียเลยอ่าคุณจะทำราชการต่อไปคุณก็เสียประวัติเสียนะคุณจะคิดการเล่นการเมืองคุณก็เล่นไม่ได้ประวัติเสียครับเขาไม่กล้านะแล้วคนธรรมดาเนี่ยนะครั้งแรกเนี่ยโดนจับเนี่ยโดนปรับประมาณ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขับรถเมาเนี่ยนะฮะ ประมาณห้าร้อยเหรียญนะฮะแต่รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยโดนทีเดียวห้าพันเหรียญเนี่ยสิบเท่า นะ
อืมค่ะ
ก็ถือว่า คุณรู้กฎหมายคุณทำราชการ คุณมาปฏิบัติแบบนี้นะ เขาก็ยอมเสียโดยดีนะเขาไม่ได้เถียงไม่ได้อะไรเลยนะเบ่งไม่ได้หรอกครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ก็นี่นะประสบการณ์ที่ผมเห็นนะอันนี้จริงๆครับนะซึ่งไอ้ระบบที่มันเป็นไปครับตายอย่างไอ้แท้จริงแล้วที่ดีๆเนี่ยนะมันไม่ได้เฉพาะไอ้รัฐสวัสดิการของผู้สูงอายุหรืออะไรตามนะระบบการเมืองระบบคุณภาพของชีวิตหรือสิทธิเสรีภาพเท่ากันมันมีอยู่ตรงนี้นะครับเพราะใครก็ตามถ้าผิดกฎหมายเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่มียกเว้นนะครับอาจารย์แล้วก็ไม่มีใครเบี่ยงได้ด้วยอันนี้นะมันดีตรงนี้แหละครับเนี่ยมันกินได้อย่างจริงตรงนี้นะฮะแล้วอย่างเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไปเคยอ่านข่าวเจอนะฮะเกี่ยวกับไอ้สี่สิบยังไงนะฮะขับรถจอดผิดที่แล้วตำรวจไปจับว่าโวยวายไม่ไม่อะไรมารวยนะอาจารย์อะไรเป็นถึงสี่สิบไม่รู้จักกฎจราจรนี่มันเป็นได้ไหมอาจารย์
ค่ะ
มันมันฟังไม่ขึ้นแล้วครับและที่นี่ลองคุณจะเป็นอะไรก็ตามนะนะขนาดสสเขาเขาเขาไปจอดผิดที่นะที่นี่นะเขาลากไปเลยครับอาจารย์เขาไม่ไว้หรอกครับเขาถือว่าคุณรู้แล้วนะเขาบอกห้ามจอดก็ห้าม
ค่ะ ค่ะ
นะจอดได้ก็จอดได้อันนี้นะครับไม่ไม่มีใครจะมีพิเศษพิเศษอะไรนะแล้วคุณจะมาโวยวายคุณเสียเสียอนาคตนะ
ค่ะ แต่มันก็ต้องได้มาด้วยการอ่า เปลี่ยนแปลงให้อำนาจมาเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงก่อนใช่ไหมคะแล้วมันจะ
ครับ
วัฒนธรรมความเป็นประชาธิปไตยมันก็ค่อยๆที่จะสร้างขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับก็ก็ออสเตรเลียหรือว่านิวซีแลนด์เขาก็คล้ายๆถ้าพูดกันตรงๆก็เหมือนประเทศเดียวแล้วตอนนี้อ่า อังกฤษเขา เขามาสำรวจพบเมื่อ สองร้อยหลังจากหลังจากอ่าอเมริกาเขาปกครองตัวเองนะอังกฤษเขาก็มาสำรวจในทางทางเนี้ยนะกัปตันเจมส์คุกเนี่ย
ค่ะ
อ่าเอาเรือมาสำรวจแล้วเจอเจอแล้วเขาก็ไปขนเขาจะทำไงนะฮะเขาก็เขาก็ไปพูดกับรัฐบาลอังกฤษนะฮะรัฐบาลอังกฤษก็บอกโอเค นะเราก็ ชุดแรกละนักโทษมาอยู่ก่อนนะกันนะนักโทษที่คดีหนักๆปล้นธนาคารปลอมแปลงลายเซ็นปลอมแปลงนู่นนักแม้กระทั่งนักโทษประหารนะฮะเขาก็อภัยโทษให้เลยคุณมาอยู่ที่เนี่ยเอามาเราให้เงินทุนด้วยนะอาจารย์ไปเลยไปอยู่เพราะไม่มีใครอยู่นะมีคนพื้นเมืองอาบาริไปนู่นก็มีอาบาราชนีมานิวซีแลนด์ก็มีเมารีนะ
อืม อืม ค่ะ
ไปเลยไปอยู่นะเอาช่างเก่งๆเอาเก่งไปใส่เรือมานะ อันนี้แหละครับก็ประมาณ สองร้อยสิบยี่สิบปีแล้วไง เนี่ย
อืม
แล้วเขาก็เอาวัฒนธรรมของอังกฤษมาด้วยนะ แล้วก็อังกฤษเป็นประชาธิปไตยก็เป็นไปในตัวนะไม่มีการเพราะอังกฤษเนี่ยเขา หลังจากที่ออสเตรเลียมาแยกแยกปกครองตัวเองแล้วมาอยู่เนี่ยนะเขาเขาไม่กล้า ใช้แบบไอ้สมัยที่เขาปกครองอเมริกานะ
อืม
เพราะเขาได้ผลไอ้ได้รับผลไอ้บทเรียนมาแล้วอะ
บทบทเรียนมาแล้วค่ะ
เขาไม่กล้านะครับเขาไม่กล้ากดขี่อะไรมากนะครับนะ
อืม
คุณมาอยู่มาอยู่มาอยู่กันแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ขนคนมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะแต่ว่ามันไม่ดังเหมือนอเมริกาเท่านั้นเองแต่ก็ดีอะฮะก็พอมีพอสมควรอยู่แต่สมัยบุกเบิกอเมริกามันดังมากครับคนในยุโรปไปกันหมดเลยนะอันนี้ก็มีพอสมควรนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ ค่ะ แล้วชนพื้นเมืองที่ที่เขาอยู่ก่อนเนี่ยค่ะเขาได้รับการปฏิบัติดีไหมคะ
โอ้โหอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะไอ้อบารินี่นะผมก็เคยมีเพื่อนอบารินี่นะ
พี่ประชาวิทย์ ค่ะ
เขาดูแลอย่างดีเลยอะไรเลยและคนพวกนี้นะขี้เกียจทำงานก็มีเงินสวัสดิการตกงานกินนะ อาจารย์นะเอาพวกบารินี่เขาเอาใจอย่างดีเลยนะ
ค่ะ
คืออะไร
อืม
คือพวกบารินี่เนี่ยนะอ่าเขาเขาชอบนอนตามตามป่าทำแคมป์กันอะไรกันมีความสุขเขารัฐบาลก็โอเคเห็นนะคนพวกเนี้ยนะอยู่ลำบากอยู่อะไรเนี่ยไปปลูกบ้านให้สวยๆให้เป็นไอ้แฟลตให้ดีอยู่อย่างดีเลยนะอาจารย์ เขาทำไงรู้นะ
ค่ะ ค่ะ
เขารื้อไม้มาเผาทำแคมป์เพลิงกันเต้นรำกัน
ค่ะ
รื้อไม้บ้านใหม่ๆนี่แหละเขารื้อแล้วเขามาเต้นแคมป์ไฟกันอะไรกันอาจารย์นะฮะ
ค่ะ <laughs> แล้วไปสร้างแฟลตอะไรให้เขาไม่ได้ถามเขาก่อนเลยคะว่าเขาอยากได้หรือเปล่า
แล้วก็ ก็ไม่รู้ก็รัฐบาลก็เห็นนะเขาก็ไม่ได้สนอะไรเขาชอบอยู่ชีวิตของเขาแบบนั้นนะฮะ
ใช่ใช่ก็คือเขาเขาเคารพวิถีชีวิตเขาค่ะ
แล้วแล้วแล้วบรินี่นะฮะมันมันมีติดต่างไอ้ ทางอินโดนีเซียไอ้ไอ้ ดาวินมาจนถึงถึงซิดนีย์ระยะทาง ประมาณเกือบห้าพันกิโลเมตรนะอาจารย์
ค่ะ
ห้าพัน ห้าพันกิโลเมตรได้จากนั้นมาเนี่ยแล้วเขาก็จะมีประเพณีอย่างเขาเป่าไอ้เป่าปียาวๆเป่าคล้ายๆอะไรอ่ะคุยปูนใครได้ยินนะมันก็ต่อเสียงกันมาเรื่อยๆนะดึกๆนะในในออสเตรเลียนะแล้วเขาก็อยู่กินง่ายๆ
ค่ะ อ๋อ
เขาชอบอยู่
ค่ะ
แคมป์ไฟแล้วก็นอนตามไฟแล้วก็จับงูเหลือมตัวใหญ่เท่าขาเนี่ยมาเผากินกันแล้วก็เต้นรำกันนะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านรัฐบาลสร้างให้ดีก็รื้อออกมาเผาไฟคือกลุ่มอบอริจินีหรือกลุ่มเมารีก็ดีนะเขาบอกเขาก็รักษานะเขาก็ให้วัฒนธรรมไว้นะ พูดกันตรงไปตรงมาเลยนะ นโยบายของฝ่ายปกครองเขาเขาสูงกว่าแล้วเขา ก็ใช้ใช้วิธีคนมากเกินคนน้อยนะฮะอาจารย์มันจะมันก็ลอยหลอไปเรื่อยๆนะอย่างพวกอบอริจินีเนี่ยนะเขามานะเขาอย่างมาในซิดนีย์แต่เขามาเขาก็ถืออุปกรณ์แล้วก็แต่งตัวแบบเขาแล้วแล้วเขาไม่ได้นอนโรงแรมนอนอะไรเขานอนตามสวนสาธารณะ park อะไรนะเขาจับกลุ่มนอนนะรัฐบาลยังไม่ทำอะไรเขาเลยนะเขาให้สิทธิ์ทุกอย่างนะครับนะให้สิทธิ์ทุกอย่างเลยนะก็แม้กระทั่ง
ค่ะค่ะ
ให้คนไปเรียนภาษาคนพื้นเมืองแต่คนไม่เรียนกันนะ
ค่ะ
ก็น้อยมากนะแล้วก็มีโทรทัศน์ช่องหนึ่งของคนพื้นเมืองก็ไม่มีใครดู อะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยมีใครดูถึงจะเสียประมาณทิ้งไปก็ต้องทำ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นคุณคุณค่าด้านจิตใจ คุ้มค่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงทางภาษาวัฒนธรรมมันก็เป็นธรรมชาติอย่างที่สำคัญคือรัฐที่ถืองบประมาณอยู่เนี่ยต้องไม่ใช้งบประมาณไปในการที่จะกลืนกินทางภาษาวัฒนธรรมแบบของไทยเราเนี่ย ปัญหาในสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยก็คือส่วนกลางหรือว่านโยบายของทางกรุงเทพเนี่ยไปกลืนเขาหมดนะพยายามที่จะให้เขาหมดความเป็นศักดิ์ศรีในภาษาในวัฒนธรรมในวิถีชีวิตของเขาพยายามจะส่งคนที่เป็นข้าราชการอะไรลงไปแล้วก็ ไปพยายามปรับเปลี่ยนให้มาเป็นแบบกรุงเทพให้หมดอย่างเงี้ยอันนี้แหละมันผิด ถ้าเกิดว่าอยู่ร่วมกันแบบที่ <laughs> นิวซีแลนด์เขาปฏิบัติต่อชนพื้นเมืองมันก็ไม่มีใครลุกขึ้นมาอยากจะทำร้ายกันนะคะ
มันก็ก็มีเหมือนกันนะต่อต้านแต่ว่ามันไม่มีมากไม่กี่คนมันก็เลยไม่มีพลังเท่าไหร่นะทางในออสเตรเลียก็มีเหมือนกันแต่มันไม่มีพลังครับมันทำไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้สลายด้วยความรุนแรงนะเขาใช้นโยบายเนี่ยนะ
ค่ะ
อย่างอ่อนนุ่มเข้าไปสลายคือที่นี่นะไม่ไม่ใช่มีเฉพาะไอ้สวัสดิการของ ผู้สูงอายุนะฮะคือหรือว่ารัฐสวัสดิการคนสูงอายุนะมันมีเขามีสวัสดิการของคนตกงานว่างงานและคนว่างงานอ่ะ
ค่ะ
unemployment benefit เนี่ยนะ
ค่ะ
มีครับขอได้ นะตกงานไปขอเงินได้เลยครับอาจารย์แล้วเขาจะให้เกียรติเลยเนี่ยบางทีคนพวกพื้นเมืองเนี่ยเขาขี้เกียจทำงานนะทั้งชีวิตไม่เคยทำงานเลยกินแต่เงินสวัสดิการของรัฐจนกระทั่งเกษียณอายุอาจารย์มีฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ให้นะไม่ใช่เขาไม่ให้
มันเป็นเรื่องของการปรัชญาการมองชีวิตด้วยนะคะว่าคือชนพื้นเมืองจำนวนมากเลยในโลกน่ะนะคะที่แอฟริกาก็ตามหรือว่าที่ทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้เนี่ยเขามองชีวิตไม่ได้คิดแบบตะวันตกอะบางทีการทำงานของเขาเนี่ยการดำรงชีวิตของเขา กับกลมกลืนกับธรรมชาติแล้วก็เขาคิดว่ามันเป็น circle อ่ะมันเป็นวงจรที่ไม่ไม่จำเป็นต้อง consume เยอะไม่ต้องบริโภคมากไม่ต้องเอ่อแข่งขันไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็แตกต่างกันเราอาจจะมองว่าเห็นว่าคนที่ไม่ไม่ขวนขวายแบบในโลกอาจจะรู้สึกดูแบบเหมือนคนขี้เกียจแต่จริงๆก็เขามีปรัชญาการมองชีวิตที่อาจจะต่างกันนะคะ
เขา ครับเขาก็เขามีปรัชญาพื้นเมืองของเขาอย่างนั้นนะเขาก็อยู่แบบสบายๆแต่เขาก็ไม่กลัวนะรัฐบาลก็ว่าอยู่ไปอยู่ไปแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะเขาสบายกันจน
ค่ะ ค่ะ
เคยตัวจน อายุไม่ค่อยยืนเท่าไหร่นะห้าหกสิบก็ไปกันหมดนะฮะเพราะกินมากตัวอ้วนสามสี่ร้อยกิโลสองสามร้อยกิโลนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแล้วก็เป็นโรคความดันหรือว่าเป็นอะไร ไปกันหมดเร็วๆเลย เพราะมันสบายเกินไปแล้วไม่ทำงานกินอย่างเดียวนะอาจารย์อย่าลืมนะว่าเขาไม่ได้กินแบบพวกเรานะพวกนี้นะฮะอาจารย์เชื่อไหมว่าไก่เนี่ยนะครั้งหนึ่งเนี่ยเขากินสองสามตัวเนี่ยต่อคนอาจารย์แล้วขนมปังเนี่ยแผงหนึ่งเนี่ยไอ้แผงหนึ่งนะแถวหนึ่งกินหมดเลยคนเดียวนะฮะเขาเขาสามคนสี่คนเนี่ยนะเขากินไก่แปดตัว
อืม ค่ะ
นะสามสิบเจ็ดแปดตัวอบเนี่ยขนมปังสี่ห้าแผ่นไอ้กาแฟถุงเนี่ยนะถุง ห้าสิบกรัมร้อยห้าสิบเจ็ดสิบห้ากรัมเนี่ยนะเขาต้มน้ำเป็นหม้อแล้วเททั้งหมดใส่ทั้งถุงแล้วก็ใส่ใส่นมเป็นสามสี่ลิตรใส่น้ำตาลไปนะเขากินกันเกลี้ยงเลยนะอาจารย์เขาไม่ได้กินแบบเรานะพวกนี้กินจริงๆนะ
อืมค่ะ
แล้วตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่อาจารย์เคยดูภาพไหมคนพวกนี้ตัวใหญ่ๆนะครับ
ค่ะค่ะคือวิถีชีวิตแบบใหม่แบบเก่ามันมามาเจอกันน่ะนะคะมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันอันนี้เขาก็คงต้องให้ความรู้ความเข้าใจในการใช้ชีวิตแบบใหม่เหมือนกันฮะก็สรุปว่ามองมาที่ประเทศไทยแล้วนี่เราจะมีโอกาสเป็นประเทศแบบนี้บ้างไหมคะที่เป็นสังคมประชาธิปไตยที่แท้จริงมีสวัสดิการอย่างดีทั่วถึงและก็เท่าเทียมกันมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยฮะ
ก็ ก็ก็ก็มีครับ ผมว่ามีครับเป็นไปได้และประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศที่ยากจนนะเราก็บอกไว้แล้วนะไอ้จะรวยหรือมั่งมีขนาดไหนนี่โอกาสนั้นเราคุยกันมาแล้วมันไม่จนแน่นอนนะเราฟันธงตอนนี้ถ้ามันจะเป็นได้อย่างที่อาจารย์พูดหรือเราพวกเราต้องการหรือ
ค่ะ
หรือใครทุกคนฝ่ายทุกส่วนใหญ่ต้องการให้ให้ได้แบบหรือมันเป็นเหมือนเขาเนี่ยมันก็มีอยู่ทางเดียวนะฮะคือจะต้องให้มันเป็นประชาธิปไตยทำอย่างไรนะครับเท่านั้นเองนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ประชาธิปไตยเนี่ยคิดว่าคงไม่ได้หรอกครับนะทางเดียวแท้ๆนะประชาธิปไตยนะเราจะทำอย่างไรเท่านั้นเองเราจะต่อยอดหรือคิดกันยังไงเราหาวิธีที่จะสู้ให้จนได้ประชาธิปไตยอย่างไรเท่านั้นเองครับมันก็มีเท่านี้ครับทางอื่นไม่มีแล้วครับอาจารย์ถ้าเราได้แล้วทำอะไรได้หมดเหมือนเขาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมมั่นใจครับนะ
คือ ถ้าเกิดว่ายังเป็นอยู่ภายใต้ระบอบกษัตริย์แบบเดิมแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งมีนี่รัฐธรรมนูญเขาก็กำลังจะเข็นกันออกมาแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ เอ่อเราเราก็ไปแข่งขันใน ในสนามเลือกตั้งอีกรอบนึงอย่างเงี้ยค่ะมันจะสำเร็จไหมฮะมันจะได้สังคมประชาธิปไตยอย่างที่ว่านี่ไหมคะ
ก็มาเลือกตั้งมาแล้วกี่ครั้งแล้วมันเคยได้ไหมนะครับแล้วไอ้การเลือกตั้งเนี่ยเขาเขาเขาอ่อนผ่อนปลนมามั่งเนี่ยก็จริงนะแต่อย่าลืมนะว่าอำนาจเก่ามันยังคอยบงการอยู่ข้างหลังอยู่นะอาจารย์
ค่ะค่ะ
นะยังไงมันก็ไม่ได้หรอกครับ
อืม
นะ
ค่ะ
มาทั้งเลือกตั้งเข้าไปเนี่ยนะอย่างที่แล้วแล้วมารัฐบาลเลือกตั้งกี่รัฐบาลเนี่ยนะเคยเป็นตัวของตัวเองไหมฮะอาจารย์ไม่มีนะ อันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะเพราะมันมีอำนาจ control อยู่อำนาจ control ตัวเนี้ยนะถ้าเราอยากรับใจเราก็ต้องต้องสู้กับอำนาจตัวนี้นะให้มันชัดเจนให้มันแตกหักไปเลยไม่งั้นมันไม่ได้หรอกครับอาจารย์ต้องถูกเป้าหมายครับนะต้อง
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของอำนาจตรงๆเลยนี่แหละนะเอาไงก็เอากัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นไม่มีทางหรอกครับคุณจะไป เลือกตั้งร้อยครั้งมันก็ยังอย่างเก่าเราเลือกกันมาเยอะแยะแล้วนะเสียงบประมาณแล้วก็เป็นการหลอกเราอะโดนหลอกกันดีๆเลยนะฮะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับครับอาจารย์อย่าลืมนะว่า
ค่ะ
กษัตริย์อังกฤษหรือกษัตริย์ญี่ปุ่นเขาเขาไม่ได้ทำอะไรเหลวแหลกเหมือนเหมือนกษัตริย์เรานะฮะในญี่ปุ่นเนี่ยนะ อ่าอันนี้นะเราก็บอกว่าเขาจะเขาปฏิรูปไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาแพ้สงครามอเมริกาไปจัดระเบียบให้นะอันนี้ชัดเจนเลยนะครับแต่ในอังกฤษเนี่ยนะเขาไม่ได้ทำอะไร
อืม
เหลวแหลกเหมือนของเราอะนะเอาง่ายๆนะครับ
ค่ะ
คุณจะไปคุยเคลียร์คุยเคลียร์ประวัติเขาได้ไงเป็นประชาธิปไตยคุณก็ไม่มีจุดเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรเสียหายมากแล้วของเรามันสุดๆเลยเนี่ยถ้ามันเป็นประชาธิปไตยมาแล้วมันมันพูดมามันต้องมีการคุยเขี่ยเนี่ย
อืม
เขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะอาจารย์